เรื่องของการกำเนิดของมนุษย์ที่ถูกดึงมาเขียนเป็นคัมภีร์ปฐมจินดา สิ่งที่น่าทึ่งคือครับผมเป็นแพทย์แผนปัจจุบันมาก่อน ผมเรียนวิชาคัพภวิทยาหรือ Embryology เรียนวิชาชีววิทยาเนี่ยการปฏิสนธิเนี่ยที่ประกอบไปด้วยไข่จากแม่ที่เรียกว่าโอวุมเนี่ยกับอสุจิ หรือสเปิร์มเนี่ยจากพ่อจะมาปฏิสนธิกัน จากสองส่วนจะกลายเป็นเซลล์เดียวเล็กๆ เขาเรียกว่า fertilized ovum ก็คือไข่ที่ผสมแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยไข่ก็จะค่อยๆแบ่งเซลล์จากหนึ่งก็จะกลายเป็นสอง เป็นสี่ เป็นแปด แบ่งแบบทวีคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะค่อยๆวิวัฒนาการกลายเป็นจนเริ่มมีส่วนที่เห็นว่าส่วนนี้จะออกไปเป็นศีรษะ ส่วนนี้จะไปแขน ส่วนนี้จะเป็นขา ส่วนนี้จะเป็นระบบไหลเวียนเลือด ตามระยะเวลาของการตั้งครรภ์ พอไปศึกษาในคัมภีร์ปฐมจินดา เมื่อเอาความรู้สองส่วนคือคัพภวิทยากับปฐมจินดามาเทียบกันแล้วเนี่ย ช่วงระยะเวลาและลักษณะที่เขียนไว้ในคัมภีร์ปฐมจินดาเนี่ยสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันที่ผมเรียนในวิชา Embryology ในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก คัมภีร์ปฐมจินดาจะเรียกสเปิร์มว่าสุขุมังปรมาณู จะเปรียบเทียบขนาดเท่ากับเหมือนกับว่าน้ำมันบนขนจามจุรีที่สะบัดแล้วเจ็ด เจ็ดครั้งแล้วที่เหลือติดนั่นนะจะมีขนาดเล็กๆนั่นนะเป็นขนาดของสุขุมังปรมาณูหรือขนาดของสเปิร์มหรือตัวอสุจิ ส่วนไข่เนี่ยจะเรียกว่าเลือดจากครรภ์มารดา ทั้งสองส่วนเนี่ยเมื่อมาผสมกันปุ๊บเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะได้เป็นขนาดเล็กมากใสเหมือนน้ำมันใหม่ๆจะเรียกว่ากาละละก็เทียบได้กับตอนที่ไข่ผสมแล้วเป็นเซลล์เดียว เวลาผ่านไปก็จะค่อยเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ